ครับ
เอาสวัสดีครับ
เห็นได้กินมั้นี่
ครับวันนี้ได้มาเห็น อาหาร การอร่อยของพื้นอีสานบ้านเฮาก็คือไก่แหละครับ
นี่ไก่ป่ะ
เราจะต้ม
ต้มตัว
ตัวต้มส้มครับต้มส้มบ้านเฮานี่แหละพี่น้องครับ
ต้มสม
ต้มส้มต้มตัวนี่
ใส่ไก่เอามาโซ่เบิ่งไก่
วางมาเอามาใส่
แหละครับไก่เฮ็ดเป็นชิ้นแล้วครับ
เอามาใส่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งพอแล้วเท่านั้นไม่ต้องตัดอีกไม่ต้องตัดอีก
นี่ เป็นเครื่องอะไรนี่ครับ นี่แหละครับไก่
วางลงนี่วางไม่ต้องตอน
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
นี่ไก่พี่น้อง
ไก่ครับพี่น้อง
ต้มเป็นโตเลยครับ
ต้มเป็นตัวครับลองต้มบ้านเฮาตัวต้ม
เขา
สูตรไหมเนาะ
ต้ม
ตัว
จบปู
ต้มตัว
เด้อ
ต้มบ้านเฮาก็ต้ม
อันนี้
ต้มจบปู
ตะปูล่ะ บ่แม่นว่าเอาไปปูกินนี่เอาให้ผมนี่ล่ะ
นี่พานปักครับพี่น้องมืออื่นสิพาไป
ต้มจบปูต้มจบปู
แง่พุ่นละปลาไหล
มื้อนี้โควิดบ่ทันทางบ่เลยบ่ทันเอา เลยบ่นี่บ่ได้
อันนี้กับหมอแคนสุพัฒน์เจ้าเก่าเลยพี่น้อง
เจ้าก็ละนี่ละติดตามครับติดตาม
ว่าที่ต้ม ไก่เป็นตัว
ต้มจบปูเพื่อนต้มจบปู
แซ่บๆต้มเจ้าปูปะนะ
อันนี้สมุนไพรยาดองบรเพชรน้ำผึ้ง
ไอ้เพิ่มเรียกมันเรียกมันไอ้เพิ่ม
อ๋อนี่เขากัน
ยาแหหมู
เร็วไป
กินแล้วเนี่ย
เร็วมา
สาวน้อยตกเตียงไว้
ตกเตียงคือมัน คนตกเตียงอ่ะ เดี๋ยวเกือบ
โอ้ยมา
นี่ครับ
โอ้ยไปเลย
อย่า
เร็วเร็วเร็วไปเรียกเอา
นี่พี่น้อง
เนี่ยบรเพชรดองบรเพชร
สมุนไพรสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรดองบอระเพ็ด
ยาแหหมูน้ำผึ้ง3 4 สูตร5 สูตร
นี่ครับต้มไก่เนาะปะปักเนาะ
กินแล้วแก้ปวดแข้งปวดขา แบกขาก็ดีแต่ไม่น่าแบกอ่ะ
<laughs>
แต่เขาไปยันก่อน
เห็นไหมเห็นไหมยายบอกว่าเอาไว้
เอาตำเครื่องดิใส่หยังเนี่ยนี่
ครับสวัสดีครับตำเครื่องครับพี่น้อง
ใส่หยังใส่โคกบ่
ก็ใช้โคกแหละครับมัน <laughs> แต่ยากนะขันว่าใช้นึกว่านี่ตำใช้โคก ก็มีข่า มีตะไคร้ มีกระเทียมครับ
รสต้มข้าวบ่
กับพริกครับ รสกุ้มข้าวครับรสตัดข้าวครับ
หมอแคนสุพัฒน์
วันนี้ก็ที่
เว้าแคนกะเก่งเห็นน้ากินกะเก่ง
ครับ ตำนี่แหละครับตำให้มันละเอียดด้วยครับการต้มยำนี่ ขันเฮาไม่ละเอียดขันเฮาปาดคือบ้านนอกเฮ็ดโคโลกะเลยมันสิน้ำเป็น น้ำบ่แดงตรงๆนะน้ำมันสิ แดงตรงเลยครับคันเฮาปาดคือบ้านเฮาธรรมดาถิ่มใส่ปุกปีกเลยนี่ มันสิว่าน้ำแดงครับ
มันสิบ่เข้า
คำสิบ่เข้ากัน
บ่เข้าเนื้อเนาะ
ครับบ่เข้าเนื้อเขายังต้องตำให้ละเอียดแบบนี้ครับนี่ ตำนี่
ดึกเข้าไป
ตำนี่ตำ
อันนี้ผักยังนี่แคน
อันนี้ขึ้นชายครับเสียวไส้ครับเพราะว่ากันข้าวครับ
โอ้ ต้มแบบเป็นตัวนี่ต้มยังก่อน
ต้มตะปูครับเพิ่นต้มตะปู
ต้มยังก่อน
ต้มตะปูครับต้มตะปูต้มโตต้มตะปู
ต้มตะปู ว่ามันต้มให้ปูตัวต้มให้เฮานี่ตัว
บ่เป็นต้มปูต้มให้เฮากินนี่ล่ะแต่ว่าแต่ยาเพิ่นต้มตะปูตะปูเพิ่นสิต้มโต
โอ้ โอ้ยไอ้นั่นเพิ่น
เพิ่นนี่เฮากิน
เดินว่าต้มเป็นตัวเพิ่นเนาะนี่ครับเอาติดตามรับชมพี่น้อง
ครับครับพี่น้องครับนี่แหละต้มตะปู
ฮะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวไก่ลงครับพี่น้อง เดือดแล้วครับเดี๋ยวลงครับ
ชิ้นเลย
ครับลงมีชิ้นครับนี่มันเดือดแล้วครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเหลียงหุยครับน้ำ
นี่น้ำ
นี่ครับเหลียงหุยครับนี่
สูตรหมอแคนสุพัฒน์
ครับสูตรหมอแคนสุพัฒน์เอวสารพัดแล้วครับ
ต้มเป็นโตเลย
ต้มตัวครับวันนี้เดี๋ยวไก่ลงครับน้ำเดือดแล้วเจ้าไก่ลงนะพี่น้องนี่น้ำเดือดแล้วยังไก่ลง
ต้มสูตรยัง
เอาแล้วครับสูตรตะปูครับ
สูตรตะปู
ครับสูตรตะปูกันสูตรตะปู
แต่ว่าตาพัดจะเป็นคนกิน
บ่อ๋อบ่แม่นตะปูให้ตะปูกินให้บ้านให้เฮาดีลาตาพัดกินครับตา <laughs> เสียตอมกินครับ
นี่พี่น้องต้มเป็นโตเป็นชิ้นนี้เลย
ครับต้มตัวครับชิ้นนี้เลยครับ มันสบายดีครับยามอีกินแล้วก็
เท้า
พวกขึ้นมาเท้ากินครับผู้ใดอยากกินไหนก็กินครับนี่ครับ
นี่พี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับนี่ผู้ใดบ่เคยต้มก็ต้มเด้อครับต้มนี่เขาต้มตะปูครับเคยเห็นไหมครับ
ต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
ต้มชิ้นใหญ่ถามหมอแจ้งตัวพันนะครับ
ให้มันเดือดก้อนบานหน่อยเนาะ
ครับเดือดนะครับครับพี่น้องให้มันเดือดนะครับ
มึงได้เลยเนี่ย
จางอยู่
ฮะ
จางอยู่
จางอยู่ดิเอาใส่อีกด้วย
น้ำปลาคือรสดี
น้ำปลาผงชูรสรสดีก็ไปตัว
ผงชูรสพอแล้ว
เอาน้ำปลากันโอ้ทางคุณกับล้ำพี่น้องโซกันยาก
อาจารย์ให้แล้ว
อาจารย์ให้ดิ
อาจารย์ให้
ทางคุณกับหลานเรียนล้ำเนาะอันทางนี้กับปรุง
ปรุงอาหารไว้ครับ
บ่หันหมอแคนสุภาพเป็นคนต้ม เอาขึ้นฉายใช่
ล้ำมาเชียงขี้เจ้หรือน้อยว่าให้แต่ขี้
แม่น
ถ้าไปปักแข้งขี้ได้สุกบักเยอะถึงบนแม่นมันวันเต้ง
มาพี่น้องมาเนี่ยนี่ต้มได้แล้วพี่น้องได้กินแล้วป่ะเนี่ย
สวัสดีแจ้งนะครับ
เอาโรตีใส่เพิ่มอีกหน่อยเอา
โอ้
ต้มไก่นี่ต้มเป็นตัวให้น้องไม่ปักเนาะ
แม่นต้มตัวต้มเป็ดต้มจปู
ต้มตะปูหมอแคนสุภาพกับต้มแล้วกันมาคดชิมมาเนี่ยคำว่าแซ่บแสดงว่าติดแล้วเหรอเจ้ามีรสชาติปะ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้แสดงว่าพอท่านติด
บ่ติดบ่ติด
คันติดแล้วนี่บ่มีรสชาติมันวะ
จ้ะนี่อร่อย
แซ่บบ่ต้มไก่น่ะเอาชิมมันก็ได้
แซ่บอร่อยนะ
แซ่บบ่
แซ่บจับไปแซ่บ
ฮะฟังหมอลำบ่พี่น้องฟังหมอแคนบ่มาเนี่ยนี่ติดนะตุ้ยเอามานี่ฟังหมอแคนบ่มานี่พี่น้องหลังจากกินต้มไก่กับฟังไล่ไงพี่น้องไล่ไงวนแล้วเราไป
ว้าว
ตกใจดีนะ ที่เขา
กินต้มไก่แล้วก็ฟังเสียงแคนม่วนๆนะพี่น้องยามแลงเนาะ ทำอีกเป็นต้มไก่ปะเนี่ย ต้มไก่พร้อมแซ่บพร้อมแม่นวะแซ่บพร้อม ฟังเสียงแคนพร้อมเด้อพวกน่ะขาโอ่งอะ เอาขี่ขาโอ่งลงมาเนี่ย
กระโนนดากกระโนนดาก
กระโนนดากเด้อ เอา ฮึบ เฮ้ยพม่าพี่น้องพม่ารำขวัญ โอ้มือกลองมา ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้
ครับพี่น้องครับ อดสาเงียนกินข้าต่างขิงอดสาลิงกินขิงต่างกระต่ายอดสาฟังหมอแคนผู้หายสามในพ่อผู้ดีครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับและสวัสดีครับ
นี่ครับหลังจากมาต้มไก่มาเนี่ยอันนี้ทั้งพี่ก็กินต้มไก่ทั้งฟัง
กินชากินชา
ฟังหยังก่อนฟังเสียงแคนม่วนๆเนาะ
เดี๋ยวจะเริ่มอีกยงหนึ่งเยอะ
ที่ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้อง